มันจะลืมแล้ว สติสตังค์ไม่เลย อะไรชื่ออะไร กิน
คุณโยมชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปทุมพร เบิกบาน
ปทุมพรปทุม เมื่อกี้นี้ก็ยังจำจำไม่ได้ คือน้ำไม่อยู่มีน้ำอยู่นะ มองเรื่องมันมันเยอะเองออกมา มองเรื่องตัวอื่นมีนะ เยอะ
จะนั่งฝั่งทางโน้นเลยครับ
สาธุสาธุวันนี้คุณโยมได้มาทำบุญตักบาตรประจำวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขออนุญาตไล่นามกรทั้งก่อนคือคุณโยมปทุมพรเบิกบานได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงปกปักรักษาคุณโยมปทุมพรเบิกบานพร้อมด้วยครอบครัวขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาจีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุต่อไปคุณโยมกัญญมุลสุวรรณโกฏนางเอกหนังแม่นางเอกหนังช่อง ช่องเจ็ดเนาะช่องเจ็ดถ้าญาติธรรมได้ติดข่าวได้ได้ แฟนประจำก็จะดูที่ช่องเจ็ด นั่นก็คือคุณโยมกัญญกัญญมุลสุวรรณโกฏที่มาทำบุญกับญาติธรรมที่มาด้วยกชพันธ์ พิมพกันก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยิ่งแปลงปกปักรักษาคุณโยมกัญญมุลสุวรรณโกฏพร้อมด้วยคุณโยมกชพันธ์พิมพกันขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยิ่งแปลงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อทุกท่านเถิดสาธุสาธุ ยะถาวะลิวหาปุราปาริปุรินติสาครัง เอวะมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะมีวะสมิสตุสัพเพปุรินโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามมณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวาจันโตสัมมาโลโก
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย ขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาท
นาสี
สเนจังวุธาปจายโน
จัต
ตาโลธรรมาวัฏันติอา
ยุวัน
โนสุขังภารังสาธุสาธุกับคุณกับคุณอยู่เย็นเป็นสุข